กินเปล่าก็อร่อยแล้วน้ำน้ำจิ้ม
อ่ากินเปล่าก็อร่อยไม่ต้องใช้น้ำจิ้ม อ่ะ
น้ำจิ้มมันน้ำหอม
เนื้อสุกมาแล้วนะครับ
มันชุบมาแล้วแบบ
สวัสดีครับอยู่กับผมจีนะครับวันนี้ผมจะพามา กินของกินที่แช่อยู่ในตู้เย็นนะครับเป็นเนื้อโคขุนเนื้อโคขุนที่ซื้อมาแช่ไว้ในช่องฟิตประมาณ น่าจะเป็นเดือนเดือนกว่าแล้วซื้อมาเก็บไว้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแกะเนื้อโคขุนจะเอาไปย่างนะครับไปดูกันนะครับมาเปิดตู้เย็นที่บ้านเออเนื้อโคขุนที่ซื้อมาจากแม่ค้านะเขาบอกว่าเป็นเนื้อที่สำเร็จรูปนะกึ่งสุกมาเรียบร้อยแล้วแค่เอามาตั้งไฟให้ร้อนๆอุ่นๆก็ทานได้นะดูดิ แม่ค้าบอกนะครับข้อมูลจากแม่ค้าบอกว่า สามารถเก็บใน ช่องฟรีซนะครับได้เป็นเวลาถึงห้าเดือนหกเดือนกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ผมก็ ซื้อมาแล้วก็อยู่ในนะครับแช่ไว้ในช่องฟรีซประมาณ น่าจะหนึ่งเดือนนะครับน่าจะหนึ่งเดือนเอาออกมาดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า สภาพนะครับที่เก็บไว้ ในช่องฟรีซหนึ่งเดือนเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้นะครับผมได้เตรียมเตาย่างนะครับ เตาย่างแบบไฟฟ้านะครับย่างกับไฟฟ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาแกะเนื้อ โคขุนนะครับแบบสำเร็จรูปนะ ดูนะครับอันนี้เก็บมาในตู้ฟรีซนะครับหนึ่งเดือนแล้วจะมาแกะดูนะครับว่ามัน จะเป็นอย่างไร โอเคแกะออกมาแล้ว อันนี้เป็นถุงซีลนะครับ โอเคนะ อ่าดูนะครับเป็นถุงสุญญากาศนะครับ เอออ่าดูกันแบบจะจะเลยอ่า เห็นไหม อืมสภาพนะครับอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใดๆนะครับไม่ได้เข้าข้างแม่ค้านะครับอันนี้ดูครับ เออ ซื้อมาเก็บไว้ในช่องฟรีซนะครับมาพิสูจน์กันว่า จากที่แม่ค้าบอกมาว่ามันเป็น สามารถเออมันสามารถเก็บได้หกเดือนห้าเดือนนะครับหรือครึ่งปีกันเลยทีเดียว นะครับวันนี้ผม เอาออกมานะครับแช่ไว้ในช่องฟรีซนะครับหนึ่งเดือนนะครับ โอเคนะสำหรับ อ่ะดูครับ เดี๋ยวเราจะมา ย่างกันนะครับบนเตานะครับบนเตาแม่ค้าบอกว่าอ่ะจริงๆแล้วนะครับสามารถแกะออกมาแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มทานได้เลยนะครับกรณีที่ซื้อมาใหม่ๆมีน้ำจิ้มพร้อมทานแต่วันนี้เราเก็บไว้ เดี๋ยวจะมาย่างกัน ว่ามันจะเป็นอย่างไร อ่า วันนี้ย่างแบบไม่มีน้ำจิ้มนะครับ เออ โอเค ดูครับ แกะออกมานะครับ อีกหนึ่งถุง อันนี้นะครับ แม่ค้าบอกว่าสามารถที่จะเอามานะครับ ทำให้อุ่นนะครับ โดยการ เวฟนะครับ ถ้าบ้านใครมี เตาไมโครเวฟก็สามารถที่จะเวฟนะครับ ให้อุ่นและทานได้เลยนะครับ แต่ของผม ชอบแบบย่างมากกว่านะครับ เดี๋ยวเอามาย่างให้มันอุ่นๆนะ ดูดิ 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 สภาพยังปกติทุกอย่างครับ เออ น่าทานมากอ่ะอ่ะจัดจัดจัด
แล้วยัง
ดูครับ อืม น่าทานจริงๆ เดี๋ยว ต่อไป เราจะมาเสียบปลั๊กนะครับ เออ เสียบปลั๊กแล้วก็จะทำการอุ่น นะ อือฮึ เดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งให้เตาย่างร้อน เดี๋ยวเอามาย่างบนเตาไฟให้มันอุ่นนะครับ เอ่อ เอามาอุ่นนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มอุ่นแล้วนะครับ อ่า กระทะขวาขวาร้อนแล้วนะครับ เอามาอุ่นนะครับ ให้มันร้อนๆนะครับ เพื่อที่จะลองทานกันดูนะครับ อ่ะ ถ่ายใกล้ๆดูนะครับ เห็นไหมครับ เออ มันก็ยังสดอยู่นะท่านผู้ชม อ่า ดูครับ มีอีกสองถุงนะครับ แต่ว่าลองสองถุงก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยแกะนะครับ อีกสองถุงนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ลอง ลองก่อนว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ อืม หอมมากนะครับ หอมครับ อันนี้เป็นเนื้อโคขุนนะครับ สามารถกินแบบ ไม่มีน้ำจิ้มก็ได้นะครับ หรือว่าจะทานกับน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีน้ำจิ้มใดๆนะ ไม่ได้เตรียมน้ำจิ้มนะครับ เอากันเลย โอเค เดี๋ยวมาลองทานกันดู ไปกันครับ อืม อร่อย เอ้ย มากเลย อืม
อร่อยเหรอ
อืม อร่อย
พี่ชิมหน่อยหวานหวานนะ ชิมลองกันลองเลย อืมมันเยี่ยมมาก
อ่า เนื้อมันนิ่ม
อร่อยเปล่า
อร่อย มันนิ่มมาก
นี่มันมันกินได้ไหมอ่ะ
อร่อยมันนิ่มมากนะครับ กินได้ตอนนี้ก็กินได้ เป็นมันเยอะไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม แต่ก็โอเคไม่เป็นไร
มันเสียว
อืม รสชาติดี
อร่อยแบบอืม
อ่า ดูดู
ทานบ้างกินเปล่าก็อร่อยแล้วไม่ต้องน้ำจิ้ม
อ่ากินเปล่าก็อร่อยไม่ต้องใช้น้ำจิ้ม อ่ะ
น้ำจิ้มมันนั้นเหรอ
เนื้อสุกมาแล้วนะครับ
มันชุบมาแล้วแบบ
วันนี้ก็หยุดอ่าน เอาเนื้อโคขุนที่ซื้อไว้เก็บไว้มาทานดู อ่า เดี๋ยวดูอีกนิดนึง อ่า เดี๋ยวมาทานดูกันอีกนิด อืม อร่อยมาก ไม่ต้องเติมน้ำจิ้ม ไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็อร่อยครับ คือแบบว่ามันเหมือนกับอะไรนะ สำเร็จรูปมาแล้ว
ใช่
อืม
อร่อยอะบ้าง
อร่อย อร่อย โอเค อืม อร่อยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูซองของมันนะ อ่า อืม ประมาณนี้ซองของมัน แล้วก็ เป็นเนื้อกึ่งสุกมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเนื้อโคขุนนะครับ ใส่ถุงนะครับ สุญญากาศมานะ ก็เลยเก็บได้นานนะ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนเนาะ เพราะว่าตามที่บอกนะครับ เอาเนื้อที่เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ช่องฟรีซนะครับ ที่เก็บไว้มาเป็นเดือนนะครับ มาลองแกะและก็มาทานดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ให้ผ่านนะครับ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อืม